ตบกันนะครับ
ตบการ์ด ตบการ์ด
น่าเยอะมากเลยครับ
ขนาดตกเป็นนั่นนี่ครับ
แม่งไม่ขึ้นเลยนะครับ
ส่วนผมก็คือคุณดิวสไลเดอร์ที่คนลงคลิปหำใหญ่รถมอเตอร์ไซค์ที่แรงอะไรคำถามไปทั่วๆไปนะครับแล้วดูต่อครับ โอ้ไม่ขึ้นครับ
ช่างโปโย
โอ้โหตบแล้วครับ
โอ้โหครับพี่น้องครับ
โอ้
ตบแบนนั่นนี่ครับ
ปีกเฮ้ยตัวเดิมว่ะ
ถ่ายหาพ่อเหรอครับ
โอ้
ดูครับดูครับ โอ้โห
ไม่ขึ้นจักไปเลยครับ
มันต้านอีกแล้วอ่ะเฮ้ย แบนจะขึ้นมันก็ไม่ขึ้น มันอยากจะขึ้นมันก็ขึ้นมันเอาไงกันแน่ของมัน
ผมจะสอนสูตรคุณกิตตอนจะตบนะครับผมจะถ่ายให้ชัดๆแล้วก็ชัดเจน
แล้วคุณก็จะเรียนแบบ
ใช่ครับ
ผมเอาสูตรมาจากเพื่อนนะครับ
ไม่ขึ้นจักใบเลยครับขึ้นใบเดียวก็ยังดี
ใช่ครับ
สูตรนี้นะครับสูตรจะไปสูตรนี้ครับสูตรนี้
ไม่ขึ้นจักใบเลยครับ
ต่อไปครับ
ผมขี้กากครับนี่ครับ
ต่อไปครับ ต่อไปดูท่านี้ครับเห็นไหมครับ เห็นหรือยังครับท่านี้
ก็ยังไม่ขึ้นเหมือนเดิมครับ
เยี่ยมยอดมาก ต่อไปคุณวิพัฒน์ครับ
โคตรเทพเลยครับตอน ขึ้นใบเดียวก็ยังไม่ขึ้นครับ
ชัดๆเลยครับดูชัดๆครับ ชัดๆ
เนี่ย
ชัดๆเลยครับ
ชัดๆเลยครับชัดไหมครับ
ขอบคุณครับที่ดูคลิปผมครับกดถูกใจเป็นแฟนแล้วก็กด อะไรไม่รู้ครับขอให้มันกดได้แล้วกันครับบาย
กดซับตะไคร้ด้วยนะครับ